วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของโมรันกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันคงไม่ได้ละเอียดมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวของโมรันเนี่ยเป็นตัวสาย defense หรือสายป้องกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทดสอบในห้องทดลองเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากนัก เพราะว่าตัวของศัตรูที่อยู่ในห้องทดลองเนี่ยยิงเราไม่เข้านะครับ มันยิงเราเข้าแค่หนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ความถึกของโมรันเนี่ยมันถึก ถึงขนาดที่ว่ามันจะทนแสงเลเซอร์ของศัตรูหรือการระเบิดของศัตรูได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมยังไม่มีตัวเอาไปลองเล่นนั่นเองนะครับ อันเนี้ยเราก็มาทำความเข้าใจ skill กันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ถ้ามีตัวละครเมื่อไหร่ค่อยมาลงลึกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวของโมรันเองนะครับผมจะมีธาตุติดตัวเป็นธาตุสายฟ้านะฮะ แล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไรเฟิลจู่โจม 1 magazine จะมีทั้งหมด 60 นัด การ reload เนี่ยจะใช้เวลาในการ reload กระสุนเนี่ย 1.50 วินาที damage ที่สร้างได้ต่อกระสุน 1 นัดเนี่ยจะอยู่ที่ 14%นะครับ คิดจาก Attack ของตัวโมรันเอง และก็แน่นอนครับว่าเธอเป็นสาย defense หรือสายป้องกันนะครับ และบริษัทที่สร้างเธอขึ้นมาก็คือบริษัทเตต้านั่นเองนะฮะ ทีนี้ skill ของเธอเนี่ย skill 1นะครับก็คือจะเป็น skill ติดตัว มันจะอยู่กับตัวของโมรันตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกมในด่านนั้นๆเลยนะครับ ก็คือจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวของโมรันเนี่ย 3.5% ต่อเลือดที่เสียไป 1%ก็คือทุกๆการเสียไปของเลือด 1%เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับโมรันนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าถ้ายิ่งเสียเลือดเยอะพลังป้องกันก็ยิ่งเยอะขึ้น ทีนี้ถ้าเลือดลดลงไปเหลือสักประมาณ 50%อย่างเงี้ยก็เอา3คูณ50 เข้าไปครับ ก็ประมาณ 150%ของเลือดที่เสียไปก็ถือว่า เยอะไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ ยิ่งเลือดเหลือน้อยยิ่งถึกว่างั้นเถอะนะฮะ และ skill หนึ่งเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับนั่นก็คือเมื่อมีการทำการโจมตีปกติ ยิงครบ 5 นัด นัดที่ 6 เนี่ยก็จะสร้าง damage เพิ่ม 47%แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าต้องเปลี่ยนการโจมตีก่อน ซึ่งการโจมตีของโมรันเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนเอาไอตอนที่ใช้ skill burst นั่นแหละนะครับ skill ต่อมา skill ที่2นะครับก็จะมี 2 เงื่อนไขเหมือนกัน เงื่อนไขแรกก็คือจะเปิดใช้ก็ต่อเมื่อโมรันยิงกระสุนนัดสุดท้ายออกไป จะส่งผลนะครับยั่วยุให้ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด 3 ตัว หันกลับมาโจมตีโมรันนั่นเอง ซึ่ง buff เนี้ยจะอยู่เป็นเวลา 4 วินาที ซึ่ง กระสุน 60 นัดนะครับใน 1 magazine ของโมรันเนี่ยผมลองจับเวลาดูแล้วนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 วินาทีนะครับ 5 วินาทีกว่าๆ แล้วก็อันนี้ผมนับรวมเรื่องของการเปลี่ยน magazine ด้วยสักอีก 1 วินาทีแล้วกัน เพราะงั้นเนี่ย ก็จะแสดงว่าตัวของโมรันเองเนี่ยทุกๆ 6 วินาทีเนี่ยจะมีการยั่วยุ 4 วินาที อันนี้ก็ถือว่าเป็น buff ที่โอเคอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีการดึงดูดศัตรูมาหาตัวของโมรันเองได้เนี่ยทุกๆ 6 วินาทีเลย ทีนี้เงื่อนไขที่ 2 ของ skill 2นะครับผมก็คือจะเปิดใช้ก็ต่อเมื่อเลือดของโมรันเองเนี่ยต่ำกว่า 20%และ buff ที่ได้เนี่ยก็จะส่งผลให้กับโมรันก็คือเพิ่ม Max HP 90% เป็นเวลา 3 วินาที และก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวในการต่อสู้ด้วยนะ เป็นแต่ว่าโอเคมันสามารถที่จะเปิดได้ 3 ครั้ง แต่ buff ครั้งที่ 2 กับที่ 3 เนี่ยก็จะลดน้อยลง เพราะว่าครั้งที่ 2 เนี่ยพอเลือดต่ำกว่า 20%เนี่ยการ buff ครั้งที่ 2 เนี่ยจะเพิ่ม max เลือดแค่ 69%เป็นเวลา 3 วินาทีเหมือนกัน แล้วพอเพิ่ม max เลือดไปแล้ว และเลือดต่ำลงมาอีก เหลือต่ำกว่า 20%อีกเนี่ย การ buff ครั้งที่ 3 เนี่ย ก็จะเพิ่ม max เลือดไป 51%เป็นเวลา 3 วินาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยนะครับ สรุปก็คือ buff นี้เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ 3 ครั้ง คือคุณเลือดลด 20%เนี่ย มันก็จะเด้งแบบเนี้ยไปประมาณ 3 ครั้ง แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมไม่มีตัวละครไปลอง มันก็จะไม่รู้ว่าไอการเพิ่ม max เลือดตรงเนี้ย มันเพิ่มเลือดขึ้นมาให้ด้วยหรือเปล่า ถ้ามันเพิ่ม max เลือดและเพิ่มเลือดขึ้นมาด้วย ก็ถือเฮ้ยว่ามันก็โอเคนะ ก็ work อยู่ เพราะว่า 91%นี่ก็เกือบเต็มหลอดเหมือนกันนะครับ ต่อให้เพิ่ม max เลือดไปด้วยแล้วก็เถอะนะฮะ มันก็จะอารมณ์เหมือน heal นะฮะ มันก็จะอารมณ์เหมือน heal แหละ แต่เพิ่มเลือดเพิ่ม max เลือดไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนคนไหนเปิดได้ตัวของโมรันนะครับผม แล้วก็ได้เอาตัวไปลองกับศัตรูที่แบบโจมตีแรงๆนะฮะ แล้วก็ไปลองใช้แล้วก็ตัวของโมรันเนี่ยใช้ buff ออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย ยังไงก็ลองเอามาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมว่ามันเพิ่มแค่ max เลือดไหม หรือมันเพิ่ม max เลือดแล้วมัน heal ขึ้นมาด้วย นะฮะถ้ามันเพิ่ม max เลือดและ heal มาด้วย ก็ถือว่าโอ้โหเป็น skill ที่ ทำให้โมรันเนี่ยเป็นตัวละครที่ตายยากเหมือนกันนะฮะถ้าเลือดเยอะๆเนี่ยเลือดลด 20%เนี่ยไม่หมดสักทีอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอ้ถือว่าโหดเลยนะครับสำหรับสายแท้งอันทีนี้ skill burst ของโมรันนะครับผม skill burst ของโมรันเนี่ย cooldown อยู่ที่ 40 วินาทีอ่ะผมลืมบอกไปว่าตัวโมรันเป็นตัวเปิด burst คนแรกนะครับ skill burst ของโมรันนะครับผมก็คือ จะเปลี่ยนการโจมตีเปลี่ยนจาก กระสุน Assault Rifle ที่อาจจะยิงรัวแต่ไม่ถี่ถ้าพูดนี้แบบนี้ดีกว่ายิงรัวแต่ไม่ถี่กลายเป็นปืนกลนะครับที่ยิงถี่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ damage ที่สร้างเนี่ยต่อนัดเนี่ยก็ยังคงเป็นความแรงของกระสุนไรเฟิลอยู่ก็คือจะทำ damage ต่อนัดอยู่ที่ 14% นะฮะแล้วก็สามารถ buff เพิ่มได้ buff attack เพิ่มได้นะฮะ แล้วก็ buff เนี้ยจะคงอยู่เป็นเวลา 10 วินาทีก็คือตั้งแต่เปิด burst จนจบ burst นั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาอีกนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยอย่างแรกก็คือ ทุกๆการโจมตีของโมรันเนี่ย จะสามารถฟื้นเลือดให้กับโมรันได้ด้วย ซึ่งมันจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ 36% ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยยังจะมี skill ยั่วยุ ดึงดูดศัตรูทั้งหมดให้มาโจมตีโมรันคนเดียวด้วย และก็แน่นอนครับว่า skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถเข้าที่กำบังได้นะครับ แต่แน่นอนครับผมอันเนี้ย ไม่ต้องกลัวกระสุนหมดนะครับผมเมื่อโมรันเข้าสู่สถานะ burst นะครับเปลี่ยนการโจมตีแล้วเนี่ยการโจมตีนั้นกระสุนไม่หมดนะฮะอารมณ์เหมือนโมเดเนียนะครับผมที่กระสุนไม่มีวันหมดยิงได้ยาวๆนะครับสาดกระสุนไปจนตั้งแต่ต้น burst ยันจบ burst เลยนะครับผมกระสุนไม่มีวันหมดก็ ยิงกันไปแบบฉ่ำๆนะฮะนอกจากนั้นแล้วยังมีเงื่อนไขที่2อีกนะครับผมที่มันจะ buff ให้กับทีมเงื่อนไขที่2เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราทั้งทีมนะครับผมรับ damage ลดลง 35% เป็นเวลา10วินาที นอกจากนั้นเนี่ย ยังเพิ่มพลังป้องกันให้อีกนะครับผมอีก 14% นะครับของพลังป้องกันของโมรัน เป็นเวลา10วินาทีเหมือนกันก็ต้องบอกไว้เลยว่าโอ้เป็นตัวละครที่ออกแบบมาให้แบบ เสริมพลังป้องกันให้กับทีมได้โหดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ฉันขอรับความเจ็บปวดไว้คนเดียวอะอะไรประมาณนั้นเพราะว่า skill 2เนี่ยก็มียั่วยุต่อให้ไม่ได้เข้ามาอยู่ในโหมด burst ทุกๆ6วินาทีก็จะยั่วยุศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงๆอะมาโจมตีตัวเอง ส่วนเวลาถ้าตัวเองได้เข้าสู่ burst เนี่ยก็ยั่วยุศัตรูทั้งหมดเลยเข้ามาโจมตีตัวเองนะฮะคือ ฉันขอรับเองอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สุดยอดมากๆนะครับความถึกเนี่ยอยากจะได้เอาไปลองกับสนามจริงเหลือเกิน เพ <laughs> ราะว่าตอนนี้ ศัตรูหลังๆมาเนี่ยของผมยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะฮะผมแล้วก็ทีมผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดคือแลกกันไปเลย ถ้ามึงไม่ตายกูก็ตายอะไรประมาณนี้ถ้ากูฆ่ามึงไม่ได้ก่อนกูก็ตายก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมทีมผมตอนนี้ มีแต่ attack กับตัว sup ตัวรับ damage เนี่ยไม่มีเลยนะครับผมในทีมตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ หืดขึ้นคอจริงๆหลังๆมานี่ยังไม่จบสักทีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมก็อยากจะเอาตัวของเขาเนี่ยไปลองในสนามจริงเหมือนกันว่า ไอความถึกที่เขาเขียนมาเนี่ยมันจะถึกสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับและได้ตัวโมรันมาเนี่ยก็ลองเอามาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าไอความถึกเนี่ยมันถึกแค่ไหนนะครับผมทนการโจมตีของศัตรูได้มากแค่ไหนนะทนในตัวระเบิดหรือไอตัวที่แบบยิงเลเซอร์แรงๆได้สักแค่ไหนนะฮะอันนี้อยากลองจริงๆนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกๆคนอาจจะชื่นชอบนะฮะแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลพูดคุยกันได้นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็แค่อ่านทำความเข้าใจแล้วแน่นอนว่าผมเชื่อว่ามันก็ยังมีข้อมูลตกหล่นอะไรอีก แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามช่อง CA Story เอาไว้นะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ ฝากช่อง CA Story ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ